สวัสดีจ้าพี่น้อง ช่วงนี้เทศกาลกินไข่เนาะของสวีเดนตรงกับเทศกาลสงกรานต์เมืองไทยนะคะ กินหลายๆไม่น้อยกับเบื่อนะคะ เฮากับสิสวมวิญญาณแม่ค้าขายไข่เขากลับมาคืนจ้า เฮาสิเฮ็ดน้ำจิ้มไข่นะคะ ตัวนี้สิกินคู่กับไข่เขาไข่ฮ้างฮัง ไข่ลูกค่ะเนาะหรือว่าสิเป็นไข่หนึ่งแต่มื้อนี้เฮากินเทศกาลไข่ของพ่อใหญ่พ่อใหญ่แล้วสิต้มไข่ธรรมดาแม่น้อยจะเฮ็ดน้ำจิ้มไข่กินนะคะ ในนี่ก็จะมีขิง มีกระเทียม กระเทียมสด กระเทียมดองนะคะ แล้วก็พริก ส่วนน้ำมันเราจะทำไง นี่เลยจ้ะ น้ำกระเทียมดองนะคะ ใส่ลงไป อยู่ที่ว่าพี่น้องเฮ็ดหน่อยเฮ็ดหลายเนาะ แม่น้อยก็เฮ็ดพอดีกิน น้ำกระเทียมดอง น้ำส้มสายชูหนึ่งซ้อนค่ะ น้ำกระเทียมดองสาม นี่นะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ กระเทียมดองสาม ทรายสอง น้ำส้มหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มนะคะ เปิดไฟต้มกันค่ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเขาจะต้มเคี่ยวไปนะคะ ให้มันละลาย เอาแม่น้อยเปิดไฟผิด ถูกต้อง ส่วนตัวเครื่องปรุงทั้งหมดเอาไปโขลกนะจ๊ะเด้อ แล้วขาดไม่ได้คือรากผักชีนำนะคะ นี่ผักรากผักชีอยู่ในช่องฟิตนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยโขลก เดี๋ยวเราก็สิมาเบิ่งกันจ้า รอสักครู่โขลกพริกก่อนนะคะ อันนี้ก็ต้มไปเรื่อยๆจ้ะ นี่จ้า เราต้มแล้วเรียบร้อยนะคะ ปิดไฟค่ะ พักให้เย็นนะคะ ถ้ามันหน่อยนะคะ พี่น้องก็เพิ่มปริมาณเอาเด้อค่ะเด้อ ถ้ามันน้อยนะคะ ก็เพิ่มปริมาณเอา เราชิมค่ะ ชิมรสชาติก่อนนะคะ ฮ้อนนะคะ ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนนะคะ อืม แล้วก็เติมเกลือลืมไปพี่น้อง ต้องเติมเกลือนำนะคะ ให้ออก เปรี้ยวหวานนะคะ มันยังสิแซ่บ ถ้าใส่เกลือลงไปเพื่อให้มันได้รสชาติเนาะค่ะเนาะ ให้ออกเปรี้ยวหวานแล้วก็จะมีความเผ็ดของพริกของขิงเนาะค่ะเนาะ อือหือ สามรสพร้อมแล้วจ้ะ รอให้น้ำเย็นนะคะ ค่อยใส่ที่เครื่องเครื่องเขาโขลกลงไปนะคะ เดี๋ยวรอให้เย็นแป๊บนึงจ้ะ หลังจากน้ำที่เราต้มไว้เย็นแล้วเราถึงจะเอาเครื่องที่เราตำใส่มาใส่นะคะ ถ้าเราเฮ็ดขายเราต้องเฮ็ดแบบนี้ค่ะ เพราะว่าหยังฮู้บ่ เพราะว่าถ้าเราใส่ตอนที่น้ำที่เราต้มไว้น่ะน้ำจิ้มเราน่ะต้มไว้ตอนร้อนๆสีของ เครื่องที่เราตำมันจะสลด เวลาเราจัดใส่ถ้วย ใส่กระปุก ให้พี่น้องเขา มาซื้อนี่มันจะบ่น่ากินค่ะ ถ้าจั่งซี้มันจะน่ากินนะคะ เห็นบ่คะ น้ำจิ้มไข่ค่ะ น้ำจิ้มไข่ข้าวไข่ฮ้างฮัง แซ่บคักล่ะค่ะ อืม อืม กินกับไข่นึ่งก็แซ่บค่ะ พี่น้อง สมัยนี้บ่ค่อยเห็นแล้วเนาะน้ำจิ้มเขาเจ้าเฮ็ดขายเนาะแต่ว่าอันอันนี้คืออาชีพเก่าแม่น้อยค่ะ แต่ก่อนก็นึ่งไข่ขายค่ะ อืมแซ่บแซ่บมากๆ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันค่ะ นี่จ้ะ เข้มข้นแบบนี้ถ้าทำต้องให้มันได้เข้มข้นแบบนี้ เวลาเราเอาไข่มาคุยมาคุยกินเนี่ย มันจะแซ่บค่ะ ถ้าเฮ็ดใสกว่านี้เวลาเราคุยมันจะบ่ติดนะคะ กับไข่นะคะ ลองไปทำดูค่ะ เมนูง่ายๆสไตล์แม่ไหย่น้อยนะคะทำกินได้ทำขายก็ได้นะคะสำหรับคนที่ขายไข่นึ่งลองเอาเฮ็ดแบบนี้ไปเบิ่งก็ได้ค่ะ เอาละค่ะแม่น้อยไปแล้วจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ